สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคงพันตุลากันวันนี้มากินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะข้าวเช้าก็จะมีหมูแดดเดียวที่ทำเมื่อวานอันนี้ก็น้ำพริกปลาทูค่ะแล้วก็นึ่งผักบุ้ง ปลิเปยด้วยค่ะพี่น้องแบบละลายในปากมาด้วยค่ะมากินน้ำกันเด้อมา คุณริขาขอช้อนกลางหน่อยครูคำพันลืมอีกแล้ว ช้อนกลางกลักพริกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็เนื้อแดดเดียวโอหมูแดดเดียวค่ะพี่น้องเฮ็ดที่เฮ็ดเมื่อวานนี่ค่ะนี่ค่ะ อืม หมูแดดเดียว อร่อยมากเลยค่ะ หมูหนึ่งกิโล ใส่ ใส่ไอ้น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าประมาณ ทัพพีหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ต้องเยอะนะ น้ำปลาร้าทัพพีหนึ่งแล้วก็ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีแค่นั้นค่ะอร่อยอร่อยเนี่ยค่ะ กลมกล่อม ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเดี๋ยวจะดำ สีไม่สวยอันนี้ครูพันไม่ได้ใส่ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ซีอิ๊วเยอะมันจะดำ ซอสฝาเขียวค่ะ หมูก็นุ่ม เวลาเราขยำ ขั้นนะพี่น้อง ขยำสักหน่อยออกแรงสักหน่อยแล้วหมูของเราจะนุ่ม คุณฤทธิ์ทานไหม อืม นี่ก็คือ <coughs> ผักบุ้งเก็บมาจากในโรงเรียนเราเนี่ยแหละ นำเสนอหมูแดดเดียวด้วยค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะ น้ำพริกกับพี่น้อง นี่ก็หมูแดดเดียว ทำเมื่อวาน หมูที่คุมพันแล่เอามาจากสามชั้นที่ทำแคบหมูค่ะ คุณฤทธิ์คะ ขอขอแคบหมูด้วยค่ะแคบหมูที่เมื่อวานเอาใส่ถ้วยนี้มาให้ เอฟ ซี ดูก็ได้นี่ ชุดเมื่อวานนะคะถ้วยถ้วยนี้ก็อยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวจะนำเสนอให้ เอฟ ซี ดูด้วย เดี๋ยวจะ ให้ เอฟ ซี ดู ไอ้นี่ด้วยค่ะพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ เขาจะเป็นน้ำพริก น้ำพริกแล้วก็อะไร แคบหมูค่ะ แคบหมู อร่อยอร่อยค่ะ คุณฤทธิ์มาทางนี้อ้อมมาทางนี้ก็ได้ค่ะอ้อมมาทางนี้ก็ได้ คุณฤทธิ์เขาจะทานทีหลังวันนี้เขาติดภารกิจค่ะ เขายังไม่สะดวกทานตอนนี้อ่ะนี่ค่ะ แคบหมูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะคุณฤทธิ์ขาขอนี่อีกนิดนึง <laughs> หวานคุณฤทธิ์ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นอาหารที่อร่อยมากนี่ค่ะ เนื้อแดดเดียว เอ้ยหมูแดดเดียวค่ะ ค่ะหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวเนี่ยค่ะ หมูแดดเดียวสวยๆนี่ค่ะ แล้วก็น้ำพริก เอาใส่แบบนี้เลยเนาะนี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูชัดๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักด้วยค่ะนี่ค่ะผัก ผักนึ่งผักค่ะพี่น้องนี่ค่ะนึ่งผัก แซ่บๆนี่ค่ะ ให้เห็นเลยว่ามีมีหมูแดดเดียวรสเด็ดนี่ค่ะหมูแดดเดียวรสเด็ด แล้วก็จะมีน้ำพริก น้ำพริกปลาทูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูภูมิพันธ์ค่ะเมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นผักนึ่งนี่ค่ะ อาหารสูตรเด็ดของโคมพันธ์ มากินน้ำกันด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ กินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะ กินแคบหมูค่ะพี่น้องติดใจ อืม อร่อยแซ่บเลยค่ะพี่น้อง น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกแล้วก็แคบหมู แล้วก็หมูแดดเดียวค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้แคบหมู สองขีด แล้วก็ได้หมูแดดเดียว สองกิโลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหมูแดดเดียวสองกิโล ทอดอร่อยมาก สูตรก็คือกระเทียม ตำกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมักกับน้ำปลาร้า ถ้า ถ้าหมูหนึ่งกิโลใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งช้อน เอ้ย น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี น้ำปลาร้าที่สำเร็จรูปนะคะ ที่เขาขายตามท้องตลาดนั่นแหละ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนก็พอแค่นั้นนะคะ แล้วก็ผงนัวปลายช้อน พอเลยค่ะ แล้วสีเขาจะออกมาสวย แล้วก็ เหยาะน้ำมัน เหยาะน้ำมันหมู เหยาะน้ำมันหมูที่ที่เราทำเนี่ยค่ะ น้ำมันหมูก็ได้ น้ำมันพืชก็ได้ น้ำมันหมูอีกหนึ่งช้อน เมื่อวานคุมพันใส่น้ำมันหมูเลยค่ะ น้ำมันหมูใส่ไปให้เพื่อเพื่อที่จะให้หมูเนี่ยเขาจะนุ่มลื่นนะคะ นุ่มลื่น นุ่ม ก็จะมีสูตรเมื่อวานที่ครูครูพันคิดค้นก็คือ หมูหนึ่งกิโล น้ำปลาร้า หนึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน น้ำมันหนึ่งช้อน ผงนัวปลายช้อน จบเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ สูตรเด็ดเลย แซ่บค่ะ แล้วหมูของเราจะสีสวยไม่ดำนี่ค่ะกำลังพอดีเลยค่ะ กำลังพอดีเลย เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งยกเว้นผงนัวเราใส่นิดเดียวก็ได้นะ แล้วแต่ หนึ่งต่อหนึ่งก็คือหมูหนึ่งกิโล อ่าน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี อ่า ซอสฝาเขียวอีกประมาณ หนึ่งช้อน นะคะ แล้วก็ น้ำมันหนึ่งช้อน น้ำมันพืชก็ได้น้ำมันหมูก็ได้หนึ่งช้อน แล้วก็ไอ้ ผงนัวปลายช้อน เนี่ยค่ะแซ่บ นุ่มนุ่มด้วยค่ะพี่น้องนุ่มแบบ สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะนุ่มอร่อย แซ่บมากเลยค่ะ โดยเฉพาะตรงเนี่ย แคบหมูเนี่ยค่ะกรอบกรอบ ผักบุ้ง เก็บมาจากในโรงเรียนนี่แหละค่ะพี่น้องแซ่บ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คมพันธุ์ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ครูคมพันธุ์จะทานข้าวไม่ได้เยอะค่ะ พี่น้อง ทานข้าวไม่ได้เยอะครูฤทธิ์จะทานได้เยอะมากนี่ค่ะ นำเสนอน้ำพริกปลาทูแคบหมู หมูแดดเดียว หนึ่ง หนึ่งผักบุ้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ